ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ พบกับผมนะครับบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษ หาง่ายครับโดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาวติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนะครับ มี FC นะครับเรียกร้องกันเข้ามานะครับบอกว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานนะครับการปรับที่นั่งเบาะและก็การบันทึกที่นั่งเบาะนะครับว่า มีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดพอดีนะครับก็เลยได้โอกาสมาถ่ายทำคลิปให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับ ไป การปรับเบาะที่ถูกวิธีนะครับในฉบับของ Mazda นะครับ เบื้องต้นนะครับให้ปรับพวงมาลัยนะครับ ให้ไปจุดต่ำสุดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเบาะนะครับไปหลังสุดเลยนะครับจุด zero นะครับตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ปรับพนักพิงหลังนะครับตัวนี้ ให้มาด้านหน้าให้รู้สึกว่าเกร็งหน้าท้องนะครับ แล้วก็ปรับให้ผ่อนคลายหน้าท้องออกไปนะครับ ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับตัวนี้ ปรับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ปรับ มาด้านหน้านะครับ โดยเท้านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ วางที่ตำแหน่งวางเท้าเท้าขวาวางที่เบรกแล้วก็ส้นเท้านะครับวางที่พื้นนะครับตัวนี้ ปรับมาจนรู้สึกว่าเกร็งเท้านะครับหลังจากนั้นนะครับให้ปรับไป จนรู้สึกว่าไม่เกร็งเท้านะครับตัวนี้ จนรู้สึกว่าไม่เกร็งเท้าให้ตำแหน่งที่พอดีนะครับตรงนี้นะครับสามารถเหยียบได้นะครับแบบคันเร่งเบรกได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ปรับ ความสูงขึ้นมานะครับ ให้เห็นฝากระโปรงหน้านะครับ1/4ของฝากระโปรงหน้านะครับต่อมานะครับก็ปรับพวงมาลัยนะครับ ให้อยู่ตรงข้อมือนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ พนักพิงหลังนะครับให้ติดกับหลังเราพอดีนะครับตัวนี้นะครับรู้สึก ให้แขนเราเก่งนะครับพูดง่ายๆเก่งนะครับ พอได้ระดับแล้วนะครับ ให้ปรับความสูงของพวงมาลัยขึ้นมานะครับให้เห็นม่านวัดหรือว่าหน้าจอ MID ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ล็อกไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ท่านั่งที่เป็นธรรมชาตินะครับในฉบับของ Mazda นะครับจินบะอินไตนะครับ ต่อมานะครับ เราจะบันทึกที่นั่งตำแหน่งเนาะเพราะว่า Mazda2 ในปีโมเดลเยีย 2022 นะครับจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางแล้วก็ Memory Seat ได้ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เบื้องต้นนะครับจะบันทึกที่นั่งได้นะครับต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ P เนาะนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ พอสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าหน้าจอ Active Driving Windshield นะครับตัวนี้นะครับ หน้าจอนี้นะครับจะถูกบันทึกตำแหน่งไว้ด้วยนะครับ ในการตั้งค่าเบาะบันทึกที่นั่งเบาะนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าในหน้าจอ Center Display นะครับตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับให้เข้าไปตรงเมนูตั้งค่านะครับ ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ สามารถตั้งความสูงต่ำได้ แล้วก็ความสว่างได้ แล้วก็ใครไม่ชอบก็สามารถปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าความสูงก่อนนะครับ ตัวนี้ความสูงต่ำเนาะมันสูงไปไหมก็ลดลงประมาณนี้นะครับ โอเค พอตั้งเสร็จแล้วก็กดล็อกไว้เลยนะครับ Center Commander นะครับปั๊บล็อกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะบันทึกตำแหน่งนี้ไว้นะครับ ให้กดปุ่มเซตนะครับ แช่ไว้นะครับ จนมีเสียงดังนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กด 1 หรือ 2 ก็ได้นะครับ อันนี้คือบันทึกตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะบันทึกที่ดอกกุญแจด้วยว่ะนะครับ ก็คือให้กดปุ่มปลดล็อกนะครับ มันจะไม่ดังนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันได้ล็อกที่ตัวรถไปแล้วนะครับ เราต้องกดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้แช่ไว้นะครับปลดล็อกแบบนี้นะครับ ก็จะล็อกที่ตัวรถแล้วก็ที่ดอกกุญแจได้อีกด้วยนะครับ ก็ทดสอบกันหน่อยครับเผื่อมีท่านอื่นมาขับรถเราเนาะปรับไปปี๊ดอย่างนี้ ปรับไป เราขึ้นรถปั๊บนะครับ กดตำแหน่งที่1บันทึกไว้เมื่อกี้ปั๊บปั๊บก็จะมาตำแหน่งที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะมีสมาชิกในครอบครัว4ท่านนะครับ ก็สามารถบันทึกได้เลยนะครับตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงปรับเบาะถูกวิธีนะครับ ก็เข้าถึงคำว่าจินปะอินไตนะครับ คนกับรถนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ รถรู้ใจคน คนรู้ใจรถนะครับ ก็เหมือนคนขี่ม้ายิงธนูนะครับ รู้ใจกันและกันนะครับ ถึงจะยิงเป้าหมายถูกต้องนะครับ ความรู้สึกแบบนั้นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับคำว่าจินปะอินไตคำว่าซุมซูมนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ก็อยากให้มาทดลองขับดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลยนะครับ วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพนะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ